สวัสดีค่ะ ออยชนันชิดา ซูเลียน พระยาน่านเอเจนซี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงกาแฟโสมผสมคอลลาเจน ซึ่งขายดีมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ากาแฟโสมผสมคอลลาเจนเนี่ยดีกับสุขภาพเรายังไงค่ะ ค่ะ กาแฟของเราเนี่ยคะกาแฟโสมของเราผสมคอลลาเจนเนี่ยซึ่งเราใช้คอลลาเจนที่มีเกรดพรีเมียมนะคะคอลลาเจนคุณภาพดีเกรดพรีเมียมค่ะ เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะ ซึ่งจะสามารถดูแลกระดูกและข้อของเรานะคะ และที่สำคัญดูแลผิวพรรณนะคะของสาวๆค่ะ ให้ขาวใสกระจ่างใสนะคะ มีน้ำมีนวลค่ะ และมีจินเซโนไซด์จากโสมค่ะ ช่วยดูแลเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดของเรานะคะ ลดคอเลสเตอรอลค่ะ ชะล้างไขมันออกจากระบบจากหลอดเลือดเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญท่านไม่ต้องกังวลนะคะว่าคาเฟอีนจะเยอะไหม คาเฟอีนแค่ 0.1% ค่ะ น้อยกว่าน้ำอัดลม 1 กระป๋องค่ะ และที่สำคัญเราเป็นไขมันทรานส์นะคะ เรามี 0% ค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ กาแฟของเราผลิตเพื่อดูแลสุขภาพจริงๆค่ะ ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักแชทมาสั่งซื้อที่เราได้นะคะ เราจะส่งตรงถึงหน้าบ้านท่านค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ออยด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ